ถ้าวันนี้ครอบครัวของใครมีปัญหาเรื่องมือที่สามมันมีสิ่งหนึ่งที่ ไม่ควรทำ และจะจะทำให้คุณชนะมือที่สามได้ง่ายกว่า หนึ่งครับอย่าโวยวายครับอย่าแหวกหญ้าให้งูตื่น สองครับรีบปรับ ในส่วนของเรื่องบนเตียง ถ้าวันนี้ยังอยู่กันนะรีบปรับครับ อธิบายงี้คนไปหามือที่สามเนี่ยโดยหลักแล้วมันจะไปในเรื่องของมือที่สามจะเอาสองเรื่องมาล่อแฟนของคุณไม่ซับก็ก็แซกคุณต้องรีบปรับครับแฟนของเราไม่ได้ไปหามือที่สามเพราะมือที่สามเจียวไข่อร่อยนะครับแต่ส่วนหนึ่งไปเพราะเรื่องนี้ครับ และดูเหมือนกับว่าหลายๆเคสเนี่ยวันนี้แฟนแยกห้องนอน แฟนไม่มีอารมณ์แฟนมีความเครียดติดงานติดภารกิจไม่ได้มีเวลามาหาเราต่างๆพวกนี้ ปัญหามันเกิดจากจุดนี้ครับสามครับห้ามบอกครับ ว่าคุณเนี่ย รู้แล้วครับเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณบอกว่าบอกแฟนเนี่ยฉันจับได้แล้วแกเนี่ยไปมีมือที่สามต่างๆพวกนี้แล้วคุณก็โวกเวกโวยวายท้าเลิกท้าหย่าประจานต่างๆพวกนี้ คือความสัมพันธ์ของเราตอนนี้คือ เขาเริ่มที่จะไม่อินแล้วถูกไหมเขาเริ่มที่จะอินกับมือที่สามแล้วคุณไปท้าเลิกท้าหย่าในขณะที่เรายังไม่ได้บิ้วความอยากของคนขึ้นมายังไม่ได้กระตุ้นให้คนเห็นคุณค่าของเรามากขึ้นยังไม่ได้ทำให้คนมันเสียดายเราแล้วคุณไปท้าเลิกท้าหย่าหรือบางคนบอกว่าคุณเลือกมาเลยว่าคุณจะเลือกใครอะ ก็วันนี้เราเป็นรองครับแล้วไปท้าให้เขาเลือกก็กลับไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่สุดท้ายเขาไม่มาง้อครับคุณจะเห็นว่าเขาชัดเจนกับมือที่สามมากขึ้นแล้วพอคุณจะกลับไปจริงๆเสียหมานะครับเพราะอะไรครับเพราะเราเป็นคนออกมาเอง เป็นคนบอกเลิกเองด้วยซ้ำนะครับในบางคน พออยากกลับมามันจะยากมากขึ้นครับ เรื่องนี้นะครับมีสองคลาสที่แนะนำคือเป็นที่หนึ่งในใจแฟน คนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องแย่งกับใคร ครับมีแต่คนมาแย่งเราครับ กับสองคือสั่งจิตมือที่สามให้ยอมแพ้ มันมีวิธีการทำให้แฟนของคุณหมดซึ่งความอยาก ในตัวมือที่สามครับ แต่มันจะมีผู้คมอยากจะให้เป็นเป็นเป็นทิปนะครับเอ่อ สำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าอยากได้รายละเอียดเต็มๆเนี่ยอันนี้ไปไปทบทวนกันในคอร์สนะครับ มันจะมีสิบข้อครับห้ามทำเมื่อรู้ว่าแฟนมี มือที่สามครับเพราะคุณจะชนะได้ง่ายกว่า ใครอยากได้นะครับสิบข้อนี้ทำให้คุณชนะได้ง่ายกว่า แชร์หนึ่งครั้งนะครับแล้วพิมพ์รหัส เหนือกว่าครับแล้วบอทจะส่งสิบข้อห้ามนี้ให้คุณรู้เสียก่อนนะครับคุณต้องรู้เกมก่อน เหมือนกับวันนี้คุณจะไปเชียงใหม่ คุณต้องรู้เส้นทางก่อนครับว่าทางมันจะไปยังไงมันจะไปที่ไหนคุณจะคือง่ายที่สุดคือคุณเห็นเส้นทางทั้งหมดก่อนว่าคุณจะชนะยังไง เรื่องนี้ไปทบทวนนะครับในสั่งจิตมือที่สามไม่ยอมแพ้ กับเป็นที่หนึ่งในใจแฟนครับจำไว้ครับ คนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องแข่งกับใคร มีแต่คนแข่งที่จะได้ตัวเราไป ไม่ใช่คุณลองไปนั่งแข่งกับมือที่สามเพื่อให้ได้คนคนหนึ่งมาครับ มันคิดกับคนละเกมครับ วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ